สบายดีป้าลุง พบพ้อช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุง มื้อนี้น้องมอสได้มาฮื้อข้าวซ่อยเขยหล่าอยู่บ้านหลังสีเขียวป้าลุงเอ้ย ฮื้อข้าวซ่อยเพิ่น ผมเห็นว่าข้าวเปียก มากับน้องเยี่ยมสองคนป้าลุงเอ้ย
สบายดีป้าลุง
กำลังสิขึ้นไฮ่เทิงป้าลุงเอ้ย แล้วไปแล้วสามไฮ่ป้าลุง เขยหล่าป้าลุงเอ้ย แม่น เดี๋ยวยังครึ้มอยู่ป้าลุงเอ้ย เห็นแต่งุ่นขี้เมฆว่าซั่น ฝนน่าสิตกอีก เอียง สลาเพิ่นมัดถาป้าลุงเอ้ย เทิง ไฮ่สุดท้ายป้าลุงเอ้ย บัดนี้นะ เหลือไฮ่สุดท้าย แม่น หลายคนมัดป้าลุงเอ้ย โอ้ ป้าลุงเอ้ย ทีมงานเฮากำลังขึ้นมาป้าลุง ไฮ่สุดท้ายป้าลุง ไฮ่ยาว ไฮ่หญ้าตัวนี้ป้าลุงเอ้ย น้องสลาเป็นหยังป้าลุงเอ้ย คือตาเขียวอยู่
ตาร้อนอันนี้เนาะ สบายดีพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนแน่นอน สาวจ่อยป้าลุงเอ้ย สาวจ่อยว่าหุ่นบ่าวหมู่ดีว่าซั่น หุ่นน้องมอสจะสะดีอยู่บ่ หุ่นข่อยดีสาวจ่อย
สำหรับพี่น้อง
จ่อยป้าลุงเอ้ย
ฝั่งขาน้องมอสบ่ดิ
โอ้ย น้องมอสบ่ได้มัดจังซั่นใดว่าซั่น น้องมอสเกี่ยวอยู่พุ่นสาวจ่อย
ตากันโลดเด้อ คันยังบ่ได้ถ่าย ไฮ่สุดท้ายเด้นี่
ถ่ายแล้วจ้า ถ่ายจ้า ถ้าสิถ่ายตอนปั่นค่ะ
บ่
น้องมอสติดกับน้องมอส โอ้โห ได้ใช่
โอ้โห สบายดีป้าลุง
บ่าวหมู่ป้าลุงเอ้ย มัดข้าวซ่อย
ฝากติดตามช่องบ่าวหมู่เด้อป้าลุง
ช่องบ่าวหมู่ป้าลุงเอ้ย
แม่น
มัดข้าว
นะ ติดตามช่องสาวจ่อยคือกันเพียงเด้อ
ช่องสาวจ่อยป้าลุงเอ้ย
คนลืมจ้า
ชื่อลาว
สาวใบไปใส่ถุง
ชื่อสาวจ่อยเพิ่น
ชื่อกรุ๊ปสาวจ่อยป้าลุงเอ้ย
เอ้า มื้อเช้านี่แม่เฒ่าเข้ามา สาวจ่อยไปบ่ ไปเสียประกันภัย ประกันภัย หาทองใบว่าซั่น ว่าโอ้ย ว่า
มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เบิ่งคือฝนสิตกป้าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
น้องดำน้อย
สบายดีเบิดทุกคนเลย
บ่าวต้าป้าลุงเอ้ย บ่าวต้าบ่าวแม่
สบายดีเบิดทุกคน ไปแม่ ไปโลด บ่ทันได้ มันแล้วได้นี่
ไฮ่นี่ไฮ่ยาวเลย หญ้าหลายขนาดน้องมอสต้องได้เกี่ยวป้าลุงเอ้ย ไฮ่เกี่ยวมื้อนั้นน่ะ มื้อวานหรือมื้อซืนนี่ป้าลุงเอ้ย เอาน้องเยี่ยมไปเหยียบข้าวป้าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมนี่
จัดไปบ่ให้เสีย
จัดไปเลย
จัดไปอย่าให้เสียของ
แล้วขึ้นน้องสลาสิมัดผู้เดียวป้าลุงเอ้ย
เลียนสุดคันหน้าเลยบ่
เหมือนประชด
ไผยืนกัน ต้องเสียให้มัดเด้อ ไผยืน
มัดได้แม่เฒ่าทั้งลูกแม่เฒ่า
โอ้ ตัวนี้ก็สิออกงอกเลย
เหลือไฮ่เดียวบ่
อยู่ลุ่มนะออกงอกนั่นแหละก็มี
ป้า ตัวนี้ก็หลาย
หลายคน
หน้ามันเป็นขาวๆ กู้เขาแล้วเอางัว
จับสองคน โอ้ย มันสิปีน
เขาออกงอกเพิ่นว่าป้าลุงเอ้ย บ่าวต้าว่าเขาออกงอกแล้วป้าลุง
งัวพันธุ์ตัวใหญ่สุด
สบายดีพี่น้องเนาะ มัดข้าวพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
บ่าวต้าว่ามันออกงอกป้าลุงเอ้ย สาวจ่อยไปเขียนให้ สาวจ่อยอยู่ในกลุ่มเจ้านะ สาวจ่อย ไปเขียนให้
เขียนเองจ้า
สาวจ่อยเขียนเองป้าลุงเอ้ย
เริ่มพี่น้อง
มันออกงอกแล้วบ่สาวจ่อย
ออกงอกแล้วพี่น้องเอ้ย
ออกงอกแล้วสาวจ่อยป้าลุง
ใส่เดียวนี่ เออ ใส่หยัง
ครีมจ้า
สาวจ่อยใส่ครีมคู่มื้อนี่สาวจ่อย
หลายคนพี่น้อง คนถ่ายหลายคนขนาด หนึ่ง สอง สาม สี่
สี่กล้องคนถ่าย
โอ้ ฝนมาเลย
สาวจ่อยมาแต่เช้าโห สาวจ่อย สาวจ่อยฝนมาแต่เช้า
ฝนมาเด้อ
สาวจ่อยฝนมาแล้วป้าลุงเอ้ย
มันปั่นกับปั่นตัวอยู่เทิง
บ่ได้ปั่น ตีเอา เพิ่นสิพาดเอา
อีกแล้วมันเห็น
ตัวนี้สิให้ทีมงานตีเอาพี่น้อง
สาวจ่อยสิตีเข่าบัดนี้ป้าลุงเอ้ย
ตีเข่าบ่
พาดเอา
กระดาษตีคือหกรุมหนึ่ง
บ่ตีเอา บ่ตีเห็ดไม่พอเด้ ว่ามันเห็ดไม่พอ
เยี่ยมโทรน้องมีดเลย
น้องเยี่ยมเมื่อคืน น้องเยี่ยมจนบ่อยากนอนเลยป้าลุงเอ้ย เมื่อคืนนี่น้องเยี่ยม
โทรหากันเมื่อคืนนี้ยังว่ายันมือ
น้ำรถตกข่าวเนาะ
ตื่นตั้งแต่เช้าๆ บ่ได้น้องเยี่ยม หลังจากได้โทรคุยกันแล้วว่าซั่น
น้องมอสเก็บทั้งสองทางเลย
คือเจ้าของยินเสียงจะว่าไว้เลยจ้ะ
เออ เขาคงยินเสียงเจ้าเว้าอยู่แหละตา
อ้ายน่ะ อ้ายของอ้าย อ้ายน่ะน้อย เอิ้นมาใส่คืน อ้ายได้ยินอยู่ อ้ายหัวอยู่คืนนี้
<laughs>
เนาะ ผู้สาว ผู้สาวแหละ
แอบโทรหากันนี่พี่น้อง เฮาตกข่าว
ตอบคอมเมนต์อยู่ พากันเฮ็ดหยังเนาะ
ว่าซั่น บ่าวต้าสงสัยป้าลุงเอ้ย ว่าน้องเยี่ยมกับพี่อ้ายโทรคุยกันว่าซั่น
น้องมิตรล็อกเฮือนแล้วเข้าบ่ได้
เออ
เออ นอนคนละหลัง
เฮือนดินกับเฮือนไม้
เฮือนผู้เดียว
แต่พอมันจะว่าจะจิตใจอารมณ์เต็มที่
เออ ข้อยก็ว่าอยู่ สาวเยี่ยมมื้อแลงโทรหลิ้นใหม่ สาวเยี่ยมว่า
แสดงว่าโดนอารมณ์เต็ม
ข้อยสิไปลอยปลาไม้ไว้ในหัวมันนอน
ประกาศแล้วบอกว่า
เอาไลฟ์สดเด้อ
ตั้งกล้องไว้อีก ไลฟ์สดของแท้
รับรองว่าวิวดีอยู่จังเนาะ
ปกติของมันก็ย่านแม่นอยู่
น้องเยี่ยมกับบ่าวมิตรโทรคุยกันบ่
แลงนี่ลอยไปนอนเป็นหมู่น้องมิตร
ว่าถ้าผมนอนหรือบ่ <laughs> เป็นหมอนถ่ายอยู่
กะตินอนบ่
บ่ น้องมิตรนอนชั้นลุ่ม เจ้าของก็สินอนชั้นเทิง สิกอดกล้องลงมา
เจ้าว่าเขิน เจ้าว่าหยิกหมอนอยู่บ่จัก
ย่านหยิกของเยี่ยมอยู่
เจ้าเขาไปตรวจหมอนอยู่บ่มื้อเช้า
บ่
บ่
นอนน้อง ย่านน้องฮ้าย
เจ้าหมอนมีแต่ละแงงอยู่บ่จัก เขินแฮง
บ่บิดแล้วหมอนนั่น
ย่านเสื่อขาด
ย่านเสื่อขาด
มันนั่นนี่
ยังบ่ตา บ่ตา
ตกใจเบิดกะเดียว
ตกใจเพิ่นว่า
อันนี้ที่น้องมอสนอน
เออ
นี่นะ
ยังบอกแม่นหัวขอนลุงเอ้ย บ่าวต้า มื้อนี้สิไปไสบ่าวต้า
มื้อนี้ยังบ่ฮู้เลย
บ่ฮู้นะ ตัวแทงมัดข้าวยังบ่ถืกลุงเอ้ย
เออ ตอนแรกนะว่ามัดข้าว แต่คือจังมัดข้าวยังปั่น
แม่น สาวจ่อยเก่งขนาดลุงเอ้ย จนเขียนชื่อหมวกไว้ว่า ชื่อกรุ๊ปไว้ว่า อย่าลืมไปใส่ถิ่มหัน สาวจ่อยว่า
ฉายา ฉายาของเธอ
เออ ฉายามันสาวจ่อย เออ
คนมา
ฝนกำลังมาลุงเอ้ย ฝน โอ้ ครึ้มขนาดลุงเอ้ย น้องมอสว่าสิได้เกี่ยวข้าวมื้อนี้ ยังบ่ได้เกี่ยวลุงเอ้ย น้องสาวหล่าว่าเตรียมแล่นว่าซั่น น้องมอสสิแล่นกับหมู่ดอกบ่ลุงเอ้ย สังเกตบ่ ครึ้มลุงเอ้ย
ไป ไป แล่น แล่น
ได้แล้ว
โอ้ย ใส่ประตูแล้ว
ว้าย แม่นเดียวว่า โอ้ ไขประตูเล้าว่าซั่น
โอ้
โอ้ย บ่ตาก้อยบัดนี้
โอ้ยเด้ ไปจนฮอบทีบฮอบแดน
บ่ติว่าเดี๋ยวสาวจ่อยประท้วงบัดนี้
ฮอบแดนจะได้มาเบิ่ง
สาวจ่อยประท้วงว่าไขประตูเล้า
อับอายเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวว่าอับอายป้าลุงเอ้ย
ภารกิจแล้วเพิ่นฮักกะมา
พ่อบ้านประกาศหยังบัดนี้ ประกาศลงแห่เขยบ่
ไปสิ
โอ้ย ลมแฮงขนาดเลย ตอนนี้ฝนกำลังสิตก กิน 4-5 เมตรแล้วป้าลุงเอ้ย
บ่ส่งดอก คันลมนะนี่นะ
ฮะ
บ่ส่ง
คันลมนี่ได๋
คันบักบ่มีลมนะ เออ
คันลมเลยบ่ส่งเพิ่นว่า
เออ แบบลมๆ นั่นนี่ ย่านบ่มีอยู่
ฮอดนี่น้องมอสก็จะขอลาไปคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง
รับชมช่องบ่าวต้าแหน่เด้อป้าลุง
ป้าลุง ช่องบ่าวต้าป้าลุง <laughs> ไปแล้วป้าลุง สบายดี